ครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณวัดถ้ำรงค์นะฮะในจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ นี้เราก็เข้ามาพอดีว่าโบสถ์เปิดนะฮะเราก็จะมาไหว้พระทำบุญนะฮะ อันนี้เสา
สวัสดีค่ะ
มาทำโบสถ์
มาจากไหนกันคะ
อ๋ออยู่เพชรนี่แหละครับ
โอ้สาธุ
อันนี้ทำโบสถ์เหรอฮะเสา
ใช่ค่ะโบสถ์หลังเก่าเป็นไม้ตะเคียนนะคะ
เป็นไม้อะไรครับเนี่ย อ๋อไม้ตะเคียนด้วยนะฮะต้นใหญ่มากเลย
ใช่ ก็เป็นเราซื้อสั่งซื้อมาจากสวนโยมที่เขามีต้น
อืม เหรอครับอ๋อ
สวนละต้น
อ๋อนี่ก็
ก็อำเภอละต้นจังหวัดละต้นอะไร
อันนี้เราทำคลิปเผยแพร่วัด
<coughs> ได้ค่ะ
เพื่อจะได้มีญาติโยมมาร่วมทำบุญนะฮะ
อ่า ได้ค่ะ
อันนี้มาร่วมทำบุญกับเสาได้
ได้ได้เพราะว่าเป็นเสาโบสถ์นี่คือความมั่นคงของ
นะฮะ เสาโบสถ์เลย อันนี้ก็
ชีวิตและครอบครัวนะคะ
เป็นโบสถ์ไม้เลยนี่ครับอย่างนี้
ใช่โบสถ์ไม้นู่นเลยข้างหลังนู่นค่ะ
อ๋อกำลังสร้างอยู่ด้านหลังด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะโบสถ์หลังนี้โดนสึนามิแผ่นดินไหวเมื่อครั้งพ.ศ.
ครับ
47อะค่ะ
โอ้นี่ก็สวยนะอยู่นะครับเนี่ย
สวยอยู่แต่ว่าแตกแล้วทั้งหลังหลวงพ่อก็เลย
อืม
ทำกำแพงใหม่แล้วก็ปูปูนเข้าไปปูกระเบื้องใหม่
อืม ผมยังไม่ได้เข้าไปดูข้างในเลยได้มีโอกาสได้เข้าไปดูสักหน่อยนะเนี่ย
เข้าไปชม เข้าไปได้เลยเนี่ยค่ะศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
ฮะครับผมเดี๋ยวค่อยเสร็จตรงนี้ค่อยไปไหว้หลวงพ่อดำอีกทีนะ <laughs> ครับหลวงพ่อดำอยู่ในถ้ำนะฮะ
ไปในถ้ำมายัง อ๋อหลวงพ่อดำ ใช่ใช่เขาก็มีโยมที่
ครับสวยมาก
เขาถูกหวย มีโชคมีลาภกันนะเนาะ
อ๋อครับดีครับ
เจ้าแม่เข้าไปเข้า
นี่ผมก็ไม่เคยเห็นไม้ตะเคียนนะครับว่าเป็นลักษณะนี้
เป็นไม้ที่ทนอายุได้เป็นพันปีอะค่ะ
อ๋อครับนี่มันไม้สดเลยนะฮะตัดมา
ใช่ใช่ตัดเรา สั่งเขาตามส่วนที่มีโฉนดนะ
อ๋อครับ
ถ้าไม่มีโฉนดที่สปกนส3 ไม่ได้
อื้อฮือ ไม้ใหญ่มากเลย
แล้วก็ทำเรื่องขออนุญาต
ฮะ
ตัด
เราเข้าไปชมภายในอุโบสถนะฮะ มีโอกาสมา ร่วมทำบุญได้นะครับ ที่วัดถ้ำรงค์นะฮะ จังหวัดเพชรบุรีนะครับก็มา ถือโอกาสมาไหว้หลวงพ่อดำนะฮะพระพุทธรูปอยู่ในถ้ำนะฮะองค์ใหญ่นะฮะ สวัสดีครับ